พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูเด็ดพี่น้อง ต้มเปรตปลาไหลพี่น้อง <coughs> อากาศเปลี่ยนแล้วพี่น้องเป็นหวัด ก็บ่หลายตัวหรอกพี่น้องสามสี่ตัว เอาประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยว เฮ็ด ทำความครัว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ สิมาต้มให้พี่น้องเบิ่ง อืม พี่น้อง เนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ที่เฮาคั่วไว้เอียน หรือว่าปลาไหล จะมี พริกแกง มีกะเพราปลากะเพราบ้านแล้วก็ ใบเลือดพี่น้อง แซ่บๆ เดี๋ยวเฮามา ต้มกันเลยพี่น้อง น้ำน่าจะเดือดแล้ว แกงใส่เลยพี่น้อง น้ำเดือดได้ที่แล้ว คั่วกับจีหกจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า บ้านมันสวนอยู่ผู้เดียว ก็ รอน้ำเดือดพี่น้องเดี๋ยวเอาปลาไหลใส่ เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เอาเงี้ยเลยพี่น้องนี่ สูตรบ้าบันสวนก็สิทุบจังหน่อยเด้อพี่น้องให้มันเพื่อความสวยงาม นี่ ใส่ลงไป โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ถนัดพี่น้องมันบ่มีคนถ่ายให้ เอาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จะได้แต่ละคลิปยากเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียว เอาเรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็รอน้ำเดือดเฮาก็สิปรุง ใส่ที่แล้วพี่น้องเอ้ย รสดี ใส่ลงไปพี่น้อง พอประมาณบ่ต้องใส่หลายรสดีนัวอยู่แล้ว เนื้อปลาไหล แหน่ขายบ่ได้อายุโนโตะพี่น้อง ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ต้มเป็ดไปไหลเด้อพี่น้อง ปลาบันสวนสะบก ขาดบ่ได้เลย เนี่ย น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่ลงไปจักหน่อย นี่ ตัดข้าวได้พร้อมพี่น้อง น้ำปลา ยิ้มเบิ่งพี่น้อง อืมพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เปื่อยๆจังหน่อยพี่น้อง แซ่บแล้ว ต่อไปไหลเปื่อยจังหน่อย อ่าพี่น้องที่เด็ดแล้วสุดท้ายแล้ว กะเพราพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อุ้ยกินได้บ่เนาะพี่น้องมันสิเผ็ดแห้งนะ ออกก่อนจังหน่อย ตบท้ายด้วยอีเลือดพี่น้อง ใส่เลือดใส่ โอเคพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมา กิน ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้อง โอ้ยโตกันแข็งๆกันเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่เนาะ เต็มถ้วยเลยพี่น้อง เนี่ย เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ บ่าวบ้านสวนทุบอย่างนี้พี่น้อง กะ ขอโทษขออภัยเด้อท่านใดที่บ่กิน ปลาไหลหรือว่าเอียนพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศ วันหยุดอีกมื้อนึงพี่น้อง กะอากาศก็ร้อนๆพี่น้องแดด มามาพี่น้อง เห็นว่าไอตรวจๆเลยพี่น้อง ร้อนๆเลย ใส่ กะเพราปลาเผ็ดคักเลยพี่น้อง ตอนแรกบ่าวบ้านสวนว่าจะบ่กินนั่นแหละครับข้าวเจ้านี่ วันว่าจะไปซื้อข้าวเหนียวพี่น้องมันค่ำก่อน เลยไปบ่ทัน น้องนะ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง เปื่อยๆ อ่อนชูซ่าเลยพี่น้อง เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย เผ็ดเครื่องเครื่องเทศ ใกล้ๆบ้ามันจะใส่ทั้งส้วมเลยพี่น้องมันจังหอมพี่น้อง ทั้งข่าทั้งขิงใส่น้ำกัน พ่อใหญ่ไปใจบุญนี่เขาในบ้าน เฮ้ย สองคำพี่น้องเผ็ดกันเลย เผ็ดกะเพราพี่น้อง บรรยากาศกลางกอไผ่ที่เก่ามื้อนี้ สำหรับ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบ รถแห่รถหยังก็ ช่วงนี้ก็ แถวๆนี้ก็บ่มีพี่น้องถ้ามีบ้านมันสวนก็สิอัปเดตให้เบิ่งทีนึงพี่น้อง นี่อยู่บ่ไกลหรือว่าอยู่แถวๆนี้ก็สิไปถ่ายให้พี่น้องให้เบิ่งกัน สำหรับท่านที่ใดที่ มัก ม่วนๆ บ้านมันสวนก็มักคือกันพี่น้อง บอกตรงๆ อุ้ยเปื่อยดีครับพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้องดู นี่ ยาวๆเลย เอ้ย สดน้ำมันร้อนเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย ย้อนแสงหรือเปล่าพี่น้องบ่ใครแจ้งเลยนะ ครึมๆเลย อืม โตเพิ่นก็ได้ กึกยักกึกยักอยู่ โอ้ย อากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย หวัดเป็นไอล่ะพี่น้องก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนพี่น้อง อุ้ย เผ็ดกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวบ้านสวนใส่เครื่องเทศหลาย แต่กะเพราปลากับเหลือกินแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮง ข้าวเหนียวของพี่น้องเนาะ จำน้ำมัน นัวๆ อันใดที่บ่กินเดียนก็ หรือว่าปลาไหลก็ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย ว้า เผ็ดพี่น้อง ห้าโตพี่น้องห้าโต มีอยู่ช่วงหนึ่งบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย ก็คิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่า เพื่อนๆ ยูทูบนำกันพี่น้อง โทรศัพท์เจ๊ง โอ้โหมันเป็นหยังพี่น้องน็อกไปเลย โอ้ จวดจากบ่ายตรงนี้พี่น้องเอ้ย นี่ที่เด็ดว่ะ โอ้ว่าพ่อใหญ่กินได้น้ำน้ำบ่เนี่ยเผ็ดแฮง ต้มเปรตปลาไหล บ่ได้กินโดนแบบเมนูนี่พี่น้องเอ้ย ปลาไหลหน้าเฮานี่แหละพี่น้องพ่อใหญ่เราไปใส่ลั่นมา โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ป้ามันจวนก็ลืมไปว่ามันเผ็ด ใส่พริกหลาย พี่น้องดูเปื่อยเปื่อยเลยพี่น้อง เออ อากาศกลางก็ไปเขาพี่น้องเลย อ้าวคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้อง มามาพี่แซ่บๆนำกันพี่น้อง มันก็สิ คลิปที่ยาวเกินไปพี่น้อง ก็มากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เออ เนี่ยท่วมเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ